สวัสดีค่ะ แวะชิม แวะโชว์ แวะเชียร์วันนี้นะคะ ได้ออกอากาศมาว่าอาทิตย์ที่ผ่านมา เราได้ไปทำเรื่องอะไรที่สนุกสนุกขึ้นมาบ้างนะคะ และคือเราได้มีโอกาสขึ้นไปทานบุฟเฟ่ Seafood และทุเรียนที่ตึกใบหยกค่ะ เราได้มีโอกาสไปที่ตึกนี้ร่วมเทศกาล กินทุเรียน ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในเดือนมิถุนายนมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อ2 ปีก่อน ในครั้งนั้น จะได้เป็นรายการทุเรียนที่ทำขึ้นมา ในรูปแบบเอาทุเรียนมาทำอาหารต่างๆนะคะ เช่นทำน้ำยา ทำแกง แต่ครั้งนี้นะคะ ได้เป็นการกินซีฟู้ดกับทุเรียน นะคะ ได้ไม่อั้นเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะ ในราคา 621 บาท และในช่วงนี้นะคะ ได้เกิดวิกฤตการณ์ไวรัสโควิด -19 ก็ทำให้ต้องมีการจำกัด จำนวนคนในการเข้าชมในแต่ละรอบนะคะ ทุกปีที่ครั้งที่แล้วที่เราไปเนี่ยเราสามารถขึ้นไปที่ชั้น 77 ได้เลย แล้วก็อยู่ในนั้นถ่ายรูปในตามวิวต่างๆที่มีนะคะ มีกล้องส่องทางไกล มีมุมจัดถ่ายรูปไว้ให้ สามารถขึ้นไปเองได้เองเลย แต่ครั้งนี้นะคะ เราต้องนั่งรอที่ล็อบบี้ชั้น 18 ก่อนค่ะ รอแล้วก็ จะเรียกเป็น กรุ๊ปขึ้นไปอะค่ะ ขึ้นไปที่ชั้น 77 พอถึงเวลานะคะ แล้วก็ ทำให้จำกัดจำนวนผู้เข้าชม ในครั้งนี้นะคะ แต่ก็ยังได้สนุกสนานในการถ่ายรูปในวิวต่างๆของตึกใบหยกอยู่นะคะ เรียกว่าใบหยกแกลเลอรี่ จะมีเสาเข็มต้นเบ้อเลยนะคะ ของตึกใบหยก แล้วก็มุมถ่ายรูปต่างๆที่สวยงาม มีกล้องส่องทางไกลให้เห็นได้ทั่วนะคะ ว่าแต่ละมุมแต่ละมุมจะเห็น มองไกลได้ที่ไหนบ้างนะคะ พอใกล้เวลา ที่จะถึงรอบที่เราจะได้รับประทานอาหาร 18 นาฬิกานะคะ ก็จะเรียกขึ้นไปในชั้นที่ 81 ที่เป็นภัตตาคารนะคะ ที่จะนั่งกินซีฟู้ดกับทุเรียนนะคะ เราก็ได้ขึ้นไป ในชั้นนั้นในช่วงใกล้เวลา 18 น.นะคะ ก็เป็นการ จัดอาหารให้ทานนะคะ โดยแบ่งเป็นรอบๆในเวลา 1 ชั่วโมง 30 นาที ทานได้ไม่อั้นค่ะ ซีฟู้ดก็ไม่อั้น มีกุ้งนึ่งหอยนึ่ง เสิร์ฟบริการอย่างเต็มที่ มีกุ้งถังนะคะ ก็บริการเต็มที่ค่ะ มีอาหารทั้งแบบเข็นมาให้เสิร์ฟที่โต๊ะและบริการตัวเองนะคะ ทุเรียนนี่เราต้องเดินไปหยิบบริการตัวเอง ซึ่งจะเห็นในรูปที่แทรกมาในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ มีการ เข็นมาก็ยังมีพวก ซูชินะคะ ถ้าเสิร์ฟที่โต๊ะก็เขียนออเดอร์สั่งในกระดาษนะคะ ก็จะมียำหอยนางรมตัวใหญ่ๆนะคะ ยำปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็อาหารทานเล่นอย่างส้มตำ เราชอบตำไทยไข่เค็มก็ได้สั่งมาอร่อยเหมือนกัน ก็ อาหารดีค่ะ อาหารดีแนะนำเลยนะคะ เอาของคุณภาพดีมาให้เราทาน และทานได้ไม่อั้นในเวลา 1 ชั่วโมง 30 นาที พอได้ใกล้เวลาแล้วนะคะ ก็จะมีการประกาศบอกว่าจะหมดรอบเราแล้ว พอหลังจากนั้นเราก็ขึ้นไปถ่ายรูปที่ชั้น 84 นะคะ ซึ่งเป็นดาดฟ้า จะเป็นแบบอาคารหมุนนะคะ หมุนได้โดยรอบตึกนะคะ จะเห็นวิวได้ทั่วกรุงเทพรอบตึกเลยค่ะ พอเราถ่ายเสร็จแล้วนี่ก็ถึงเวลาที่เราจะได้กลับไปแล้วนะคะ ก็สนุกนะคะ อยู่ ในตึกใบหยก ในช่วงเวลาตอนเย็นหลังเลิกงาน แล้วก็จนถึงทุ่มหนึ่งที่เรากินอาหารเสร็จนะคะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยขอเชิญเพื่อนๆลองไป รับประทานดูสิคะ บุฟเฟ่ทุเรียนนะคะ ซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีในช่วงเดือนมิถุนายน เราตั้งใจว่าจะไปทุกครั้งที่จัดจะไปทุกปีเลยที่ทราบข่าวนะคะ ท้ายที่สุดนี้แวะชมแวะเชียร์แวะโชว์ขอกำลังใจจากทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ